วันนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะแบบว่าไปโรงเรียนนะครับนั่นแหละ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ไปนาน <laughs> ผมก็จะออกไปข้างนอกบ้านนะครับออกไปทั้งวันเลยนะวันนี้เพราะว่าจะไปเอาใบปกนะเนี่ยทุกคนเอาใบปพแล้วก็เอามาใส่ในนี้ยืนยันว่าจบแล้ว
จบแล้ว
เป็นไงครับหลังจากที่ปิดมายาวประมาณ2 สัปดาห์3 สัปดาห์
เขาว่าตาย
บุคคลท่านนี้ไม่ได้ออกจากบ้านเลย มันอาจจะผิดที่เป็นอย่างนี้ ไอ้ไม่มันยังรักเธอจนสุดหัวใจ มันอาจจะผิดที่ใครบอกไว้ มันเธอไม่ตาบอด แต่ฉันเป็นใคร สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง Dag studio คือวันนี้นะครับก็เป็น Vlog Day วันที่2นะครับก็ถ่ายต่อจากเมื่อวานเลยนะครับที่แบบว่าไปข้างนอกไปกินข้าวไปซื้อเมมอะไรเงี้ยชีวิตประจำวันวันที่1อันนี้ก็วันที่2นะครับนั่นแหละก็ไม่มีอะไรเยอะเพราะว่าตอนนี้เสียงคงไม่ได้ยินหรอกใช่ไหมไดเป่าผมมันดังใช่ไหมตอนนี้ โอเคเรียบร้อย จะได้คุยอยู่จริงๆสักที กับสวัสดีอีกครั้งนะครับนั่นแหละก็วันนี้ทุกคนก็อาจจะงงว่าใช่ไหมว่าทำไมแต่งตัวแบบนี้แต่งตัวนักเรียนชุดนักเรียนทำไมแบบนี้อยากจะบอกว่าวันนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะแบบว่าไปโรงเรียนนะครับนั่นแหละ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ไปนาน <laughs> คือที่เหตุผลที่ไปโรงเรียนวันนี้นะเว้ยเพราะว่าผมจะไปเอาใบจบนะครับไหนๆแล้วก็ถ่าย vlog day ผมก็จะถ่ายให้ไม่ให้หมดเลยนั่นแหละใบยืนยันจบของจริงนะครับปพ1นะครับใบเกรดทั้งหมดนะครับ6เทอมนะครับก็จบนะครับนั่นแหละมีรายชื่อยืนยันเรียบร้อยถ้าคนใหม่ๆมาดูช่องผมทุกคนก็ อาจจะไม่รู้นะครับว่าผมจบม.6 แล้วนะทุกคนเพิ่งจบม.6 สดๆเลยหลักฐานชัดเจนว่าจบม.6 แล้วนะครับทุกคนนะแต่ว่าอันนี้ได้มาตอนคลิปปัจฉิมนะครับทุกคนนะนั่นแหละก็ สัตว์ <laughs> มันไม่มีนะครับนั่นแหละมันไม่มีใบจบนะครับเขาให้หลังปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเพิ่งทุกอย่างเขาเคลียร์แล้วเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาเลยให้ปกมาก่อนนะ สรุปที่ผมรับวันปัจฉิมวันนั้นก็มีแค่ใบปกนะครับนั่นแหละข้างในมันก็ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน วันนี้นะครับทุกคนนะสิ่งที่เอาไปในวันนี้แล้วก็สิ่งที่ไปในวันนี้ด้วยทั้งวันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนที่จะไปก่อนแล้วเพื่อแบบไม่ให้คลิปยาวนะทุกคนก็ผมก็จะออกไปข้างนอกบ้านนะครับออกไปทั้งวันเลยนะวันนี้เพราะว่าจะไปเอาใบปกนะเนี่ยทุกคนเอาใบปพแล้วก็เอามาใส่ในนี้ยืนยันว่าจบแล้วแล้วก็เพื่อยื่นเข้ามหาลัยยืนยันตัวเองว่าจะเป็นนักศึกษามหาลัยด้วยนั่นแหละเดี๋ยวเรื่องยื่นมหาลัยเดี๋ยวจะไปขอนแก่นอีกทีนึงเดี๋ยวก็จะถ่ายอีกนะครับเป็น vlog day อะไรอย่างนี้เหมือนพอไปเอาใบเสร็จใช่ไหมแล้วก็จะเจอเพื่อนด้วยนะทุกคนนะแบบเพื่อนเยอะมากก็เพื่อนเก่าทุกคนไม่ได้เจอหน้ากันนานมากเลยทุกคนนะปกติก็จะแบบว่าไปเรียนก็เจอหน้ากันทุกวันแต่พอจบมามันก็แบบมันก็ไม่ได้เจอเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสู้หน่อยอะทุกคน คือผมไม่มีเพื่อนนะทุกคนถ้าแบบไม่ได้ไปโรงเรียนผมก็ไม่มีเพื่อนเลยจริงๆนะเว้ย ผมเข้าคนได้ง่ายมากแต่ว่าผมไม่มีเพื่อนนะครับอันนั้นแหละ แฟนยังไม่มีเลย ไม่มีแฟนไม่ตายนะครับไม่มีเงินตายนะครับนั่นแหละโอเคในเพื่อนการไม่เสียเวลาเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งทุกคน1 ชั่วโมงก็จะ ไปรับเพื่อนด้วยนะเพื่อนจะติดรถไปด้วยเพื่อนคนเดิมมันแหละที่แบบปัจฉิมที่ผมไปนอนบ้านมันนั่นแหละผมก็จะไปรับมันด้วยนั่นแหละเพราะว่ามันทางผ่านพอดีนั่นแหละใบอันนี้ไปให้เพื่อนมันด้วยใบนักศึกษาอะไรมันด้วยขึ้นโดมาคา100 ปีไปแล้วก็ไปเอาแค่นั้นแหละมันคงไม่มีอะไรยากหรอกแล้วก็เล่นวอลเล่ด้วยนะครับนั่นแหละชวนเพื่อนไปเล่นวอลเล่ด้วยวันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีถ่ายเล่นวอลเล่ได้เล่นกีฬาด้วยนะก็จะแบบหนุกแน่หนุกแน่ผมไม่ได้เล่นวอลเล่กับเพื่อนนานแล้วนะครับนั่นแหละ เย้ ได้เวลาไป กูถ่ายเป็นบล็อกเกอร์เลยจ้ะ <laughs> โกลโฟท่านหนึ่ง เย่ ต้องใส่เสื้อกันหนาวไม่ใส่คือแดดร้อนข้างหลังมะ แดดเยอะ ที่กูใช้กล้องที่ถ่ายเป็นช่องกูก็ได้นะจริงๆ <laughs> เล็กด้วยชิวๆอ่ะ GoPro นี่จบเลยเมียวเมียวเจออีกแล้ว เจอเหมียวอีกแล้วเหมียวว่าทำอะไรครับ ทำอะไรครับ เป็นนักเรียนที่ใส่ MLB นะครับนั่นแหละก็จะเฟี้ยวไปอีกแบบหนึ่งก็มันเฟี้ยวนะคนมันเฟี้ยวมันก็ต้องเฟี้ยวอยู่แล้วใช่ป่ะมันห้ามกันไม่ได้ว่าความหล่อเท่อะเนี่ยมันกูใส่รองเท้า MLB ไปรับเนี่ยเขาจะด่ากูไหมเนี่ย <laughs> ฝ่ายปกครองจะด่าปะมาลุ้นกันนะครับนั่นแหละว่า จะบ้งหรือเปล่า สไตล์ก็จะประมาณนี้ ใส่เสื้อกันหนาวไปแอ๊กแอ๊กหน่อยบ๊ายบายแมวไปก่อนนะแมวไปก่อนนะ โอ้โหแดดร้อนขนาดอันนี้มันยังเช้าเช้าอยู่เนี่ย10 โมงนึงแดดร้อนมากเลยใส่หมวกกันน็อกนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตดีกว่า Biker ที่แท้ true จากบ้านผมไปถึงโรงเรียนประมาณ7 โลนะครับก็ไม่ได้ไกลหรอกมั้งเรียกว่าขับจนชินแล้วดีกว่า ว้ายถึงบ้านเพื่อนละแต่โทรบอกเพื่อนกัน ร้านมันปิดเปิดประตูบ้านให้หน่อย โอเค ครับชุดนักเรียนในรอบ <laughs> ในรอบเท่าไหร่ค่าซื้อหน่อย สวัสดีครับ <laughs> ฟิล์มโคงอย่างเงี้ย FC ฟิล์มโคงเหรอ
มาเสี่ยวกู
เชียบเดี๋ยว อะไรเนี่ย
ไม่มีที่บัง
บอลเล่ทั้งงานเอามาใส่หม้อหุงข้าวกูท้อเลยเพื่อนเป็นไงครับ สุขภาพดีเหมือนเดิมใช่ไหมครับปกติดีใช่ไหมครับ
ปกติดี
ปกติดี ไม่น่าเชื่อมาเรียนด้วย
มาเอาบัตรครับสวัสดีค่ะเบียร์แปมสวัสดีจ้า
ไปเอายัง มาสาย ไม่ได้เจอหน้าเพื่อนๆนานลืมเลยนะเนี่ย สวัสดีครับ มาแต่เช้าเลยบ่นี่ฮะมาแต่เช้าเลยบ่
จบแล้ว
เป็นไงครับหลังจากที่ปิดมายาวประมาณหยุดมายาวประมาณ2 สัปดาห์3 สัปดาห์
เขาว่าตาย
บุคคลท่านนี้ไม่ได้ออกจากบ้านเลย
ดูตานะคะ
ดูทรง
ดูตาความพึ่งแบบอยากนอน
โอ้ตายแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับวันนี้
ดีมากครับ
จบแรกแก้ก่อนเอาเราต้องขึ้นไปเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นไปนั่งไหมนั่งฟังไหม
ไม่รู้
ไม่ได้นั่งฟังนะขึ้นไปรับจบ
จบ
ได้ยินว่าไปรับเฉยๆคือขึ้นไปเอาแล้วก็ลงมารับ
โอ้โหเชี่ยไม่มาครั้งเดียวโยมแม่งพังเลยสัสโอ้เน็ตกู โอ้เน็ตวอลเล่กู เล่นด้วยหน่อยอยู่ไหนอะ เด็กนี่ป่ะเนี่ยอยู่นี่เหรอ เพิ่งเข้าเหรอหรือว่าอะไร ไม่เคยเห็นหน้าเลยเข้าให้20ไหม อึ๊บ ปีนี้ม.5 อยู่ห้องไหน นี่ห้อง5อันนี้บ้านมันเบาไม่ใช่หรอพี่ว่า โอเค เดี๋ยวไปจบก่อน ไม่จบ กูท้อ นี่ จบแน่แก้ก่อน Hey Happy Body อาชีพไปไปซีไปเลยเฮ้ในวันเล่เปล่า แต่เน็ตแม่งโคตรเหี้ยนะ
กูเล่น
เดี๋ยวกูฟรีสไตล์ก่อนเดี๋ยวกูเอาหลอดมามัดให้ ไปเจอกันอยู่ข้างล่างแหละ จบแน่แก้ก่อน
จบเรา
จบแน่แก้ก่อนยอม ได้แล้ว สบายสบายแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเยอะ แค่เอาไปแค่นี้แหละ10 นาที5 นาทีจบ เปลี่ยนเสื้อ เตรียมตัวเล่นแล้วนะครับทุกคนเปลี่ยนเสื้อแล้วทุกคนเจอกัน
ไม่ได้ตีนานแล้วนะ
นี่เหรอ
ไม่ตั้งแต่ปิดเทอม
วอร์ม เฮ้ยเฮียเบาขึ้นเลยอ่ะไม่ได้จับนาน เบาขึ้นเลย ท้อกับเน็ตโรงเรียนนี้จริงๆเลย เหนื่อย ไอ้ดิกูบอกให้ชิมเอาให้อะ มะม่วงเอาไหม
ไม่เอา
เอาไปปลูกไป
หมดทำไม
ให้ปลูกหน้าบ้านไง
ยังเหลือกิน แม่งแบบว่าไอ้เหี้ยเมื่อวานแม่งคนเยอะจัดเลย
พูด ไปแล้ว
บาย
เจอกัน
หมายถึงหมาแข้งอ่ะ
เจอกันอยู่มอคอเหมือนกัน
หมายถึงหมาแข้ง
ไม่ใช่อะไรเฮีย
นนท์ มึงเชื่อเรื่องพญานาคไหม ใช่ไหมเพื่อน ใช่และชอบเลื้อยผ่านด้วย ฮะ
<laughs> โอ้ยคุณทอ
เฮ้ย กูน่าต้องไปคิดใหม่แล้วอ่ะ
เฮียพญานาคมี8ขาเฮียอะไรเนี่ยตะขาบอะ
ไม่ถ้าขาเพี้ยอะไรไปขา
ตะขาบบ้านกูเฮีย
ถ้าขาว่ามึงเพี้ยอะไรไปขาถ้าขามีเป็นร้อยนู่นน่ะ
ตะขาบบ้านกู กูเด็ดขามันออกกูเด็ดให้มันออกเหลือ8ขาอ่ะสงกรานต์ร้านเปิดไหมนะ
เปิด
มีจองโต๊ะไหมเห็นพี่แท้พูด
มี โต๊ะมีโต๊ะ800กับ500
กูจอง ขอโต๊ะ VIP ได้ไหมแบบฟรีอ่ะแบบโต๊ะเพื่อนอะไรเงี้ย my friend อะไรเงี้ยแบบเขียนโต๊ะไว้
กู
my friend
ไม่รู้เรื่องแล้วมึงต้องไปติดต่อป้ากูเพราะว่ากูช่วยงานที่บ้าน
ไม่ไปละ
เพราะกูกลับไม่ไปเล่นแบบ
โอ้ไม่
กูไม่เล่นหลายปีแล้ว
เล่น เดี๋ยวมันก็ไปสกลแล้วเนี่ยมึงก็เล่นอยู่อุดรหน่อยเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปโอ้ไม่สนุก
ไม่สนุก กูนั่งดูดีกว่าเยอะใช่ไหมอ้น แม่งบางปีเนาะแม่งเมาเนาะไอ้เหี้ยเสื้อในหลุดไอ้เหี้ยเห็นหัวนมด้วย
จริงเหรอ
บางที
เฮีย
ปีที่แล้วอ่ะแม่งถอดเสื้อเลย
ใช่เหรอไม่เห็น
แม่งถอดหมดเลย
ไม่ชวนกูวะ
แม่งถอดหมดเลยเหี้ยคือแบบเห็นตา
ไม่ชวนกูวะ ไม่ชวนกูวะเพื่อน
บองกูอยู่บนรถกระบะเลยกระบะแม่งแบบขึ้นมาแบบ
อ๋อ อ๋อคนรถกระบะกูเห็นอยู่หลายคนอะที่แบบ
ไม่สงกรานต์ปีที่แล้วไง คือผู้หญิงแม่งเปิดนมเล่นกันเว้ย
มีด้วยเหรอ
แม่ง มีมันไปเต้นบนรถกระบะมันก็เปิด
มันมีด้วยเหรอ
มีไอ้เหี้ยปีที่แล้วมี ปีก่อนก็มีเหี้ยแต่แม่งไม่เต้นบนรถกระบะอะไรฮะก็แบบ
ไม่มึงอะไม่ต้องอะไรวะมึงจ้องเลยอะไรอะไรเนี่ย
ไม่คือกูดูไงว่ามันมืดใช่ไหมล่ะตอนกลางคืนอ่ะว่าเหี้ยอะไรวะนั่นคืออะไรวะ
ลูกเกดลูกเกด ลูกเกดเขาลูกเกดติด
พอแม่งหันมาอ๋อ เต็มตา เต็มตา
สีหน้าอ้นแบบ
ไม่มีเรื่องคุยกันแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ ตอนนี้คือ ไปหมดแล้ว เพื่อนไปหมดแล้วอ้น เขาไปเลี้ยว หน่อยทุกคนพี่ก็งี้แหละความสุขไม่ได้อยู่กับเราได้ทั้งชีวิตเราจงจดจำความสุขนั้นไว้เถอะอะไรวะ ก็ตอนนี้ก็พักลบนะครับเพราะว่าไม่มีแรงจริงๆเมื่อยคือไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวก็จะกลับบ้านไปนอนบ้านเพื่อนเหมือนเดิม เพราะวันนี้มีภารกิจแค่นี้แหละเนี่ยวันเดย์ของผมตอนนี้ทุกคนก็ไปหมดแล้วนะนี่ตอนแรกมีคนเยอะๆแต่นี่ไม่มีละเอามาเอาใบเฉยอ่ะเอาใบมันแป๊บเดียวเดี๋ยวพักผ่อนละทุกคน โอ้สบายตอนนี้ก็ถึงห้องเพื่อนแล้วนะครับทุกคนอยู่บ้านเพื่อนเองครับที่เดิมอะไรที่เดิมที่เคยถ่ายปัจฉิมที่ปัจฉิมตรงนี้เลยนั่นแหละ ว้าวโรงเรียนร้าง อันนี้คือโรงเรียนร้าง ดูดิติดบ้านเลยเข้าได้นะทุกคนนะแต่ว่าไม่เข้าดีกว่าน่าจะดีสุดนี่ โคตรน่ากลัวตอนนั้นคือยิ่งน่ากลัวเชี่ย ทำอะไรดีวะ อยู่แต่ห้องสี่เหลี่ยมมีแค่นี้ เปิดคอมเพื่อนดีกว่า ลักลอบเปิดคอมเพื่อนมา หนูห้ามทำนะครับนั่นแหละ เปิดมั่วซั่วมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยต้องขอก่อนนะครับแต่ว่ากูเกลียนไงนั่นแหละ ฟังเพลงดีกว่า โอ้ยเหี้ย นิ่งเลยเครื่องนิ่งเลยใส่รหัสล็อกเหี้ยอะไรไม่ได้อ๋อเครื่องเพิ่งเปิด ครั้งที่พยายามเธอไม่รู้ไม่มีทาง ที่จะลืมเธอได้สักที ที่ก็ลืมไม่ไหว โอ้ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะฮะ เหมือนคลิปที่แล้วเลยสัตว์ <laughs> ถ่ายเป็นคลิปที่แล้วเลยมาบ้าน ของเพียบโอเคนะครับ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยรอบสองนะครับพูดซ้ำแล้วอีกนั่นแหละ ไม่มีอะไรเยอะนะไปแค่นี้แหละสถานที่ที่ไปมีแค่ไปโรงเรียนนะครับไปโรงเรียนแล้วก็เอาใบจบแล้วก็ไปแวะบ้านเพื่อน วันเดียวหนึ่งวันของผมก็ประมาณนั้นละกัน อย่า หน้ามันนี่เพื่อนเคย <laughs> กูท้อใจวันนี้สนุกมากเลยนะได้เจอเพื่อนอีกครั้งนะครับแล้วก็ได้เล่นวอลเล่กับเพื่อนอีกครั้งนะครับอาจจะไม่ครบหรือเปล่าไม่รู้มันก็มีบางคนที่ผมยังไม่ถ่ายทุกคนเพราะว่ามากกว่านี้ มันกลายเป็นหนังเรื่องนึงนะครับนั่นแหละ1 ชั่วโมงกว่านะครับเรามาอวดใบจบกันนี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือจบจริงๆแล้วทุกคนดูดินี่หลักฐานครูบอกว่าห้ามขาดถ้าขาดคือต้องมาแจ้งก็ต้องให้โรงเรียนทำใหม่ซึ่งใช้เวลาประมาณนานอยู่ <laughs> ต้องรักษาเท่าชีวิตเลยไอ้เนี้ยห้ามหายถ้าอยากไปยื่นก็ต้องปริ้นเอกสารก๊อปปี้อะไรอย่างงี้เอาใบเดียวในโลกนี้ที่มีชื่อผมเนี่ยใบเดียวเลยเวลาไปยื่นมหาลัยก็ต้องเอาอันนี้แหละไปยื่นโอ้วันนี้น่าจะลดได้หลายโล <laughs> ไม่ได้กินข้าวเย็นเลยว่าจะไปซื้อข้าวกินนี่แหละ หน้าบ้านกันยังมีข้าวกินอยู่ก็หนึ่งวันของผมในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับอันนี้เรียวๆเลยชัดเจนบุคลิกชัดเจนอาจจะกวนตีนนิดนึงอาจจะไม่เหมือนชีวิตจริงนิดนึงนั่นแหละเพื่อความสนุกสนานนะครับก็ดีใจมากเลยนะครับทุกคนนะที่ได้เจอเพื่อนในวันนี้นะครับกูซึ้งมากเลยเพื่อนไม่ได้เจอกัน1 เดือนกว่าแล้วมาตั้งแต่จบปัจฉิมมาเจอกันอีกนั่นแหละเศร้ามากเลยและทุกคนนะครับนั่นแหละที่เข้ามาในชีวิตเข้ามาในช่วงม.ปลายชีวิตม.ปลายนะครับนั่นแหละไอ้เหี้ย EP นี้มันซื้อยังวะ <laughs> EP อะไรนะก็แหละทุกคนถ้าใครชอบและสไตล์ของผมในวันนี้ EP 2 2 วันวันนี้นะครับก็กระทืบไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วก็ดิ่ง ต้องอวดต้องอวดต้องอวด รักษาเท่าชีวิต แล้วเจอในคลิปต่อไป